วันนี้เราจะทำหมูทอดพริกไทยกระเทียม ใส่บาตรนะคะ นี่เราก็โขลก รากผักชี กระเทียมรากผักชีค่ะ เตรียมจะคลุกหมู มีพริกสดด้วยนะคะ พริกไทยกระเทียมรากผักชี แล้วก็เตรียมหมูไว้คลุก ระหว่างนี้ เราก็ชมหมาแมว น้องหมาน้องแมวประจำบ้านไปก่อน ระหว่างรอ รอทอดหมูนะคะ ก็จะมีน้องหมาน้องแมวประจำบ้านให้ชมกัน ค่ะ นี่คุณทวดค่ะ ที่เงาเงาอยู่นี่คุณทวด แล้วนี่หลานคุณทวดค่ะ หลานยาย หลานยายของคุณทวด ก็คือ น้องดำเนี่ย น้องดำ ดัมมี่ ดอทคอม เนี่ย นะคะ เงาเงา แล้วก็นี่ก็เออร์ลี่ค่ะ เออร์ลี่พี่ใหญ่ของหมาประจำบ้าน แต่คุณทวดเป็น แม่ใหญ่ของแมวประจำบ้านเลย เขาได้กลิ่นปลาทูค่ะ แต่ไม่ค่อยอยากให้ทานเลยปลาทูมันจะออกรสเค็มๆ ต้องแช่น้ำตั้งหลายเทือกว่า กว่าจะ กว่าจะทอดนะคะ ปลาทูอยู่ในครอบค่ะ ก็ก็คงเป็นของเขานั่นแหละ ทอดแล้วด้วย พี่เออร์ลี่มาสามัญประจำบ้าน ทานขนมปังกับไข่เจียวค่ะ พี่เออร์ลี่ของบ้าน พี่ใหญ่ พี่ใหญ่ฝ่ายหมา ป้อนเขาเดี๋ยวนี้เป็นหนุ่มแล้วไม่ยอมให้ป้อนละ <laughs> ต้องทานเอง เอาใส่ ใส่จานให้เขาทาน พี่ใหญ่ฝ่ายหมา ขนมปังไข่เจียว น้องแมวยังไม่ได้ปลาทูค่ะ เลยวุ่นวายเงาเงากันใหญ่ นั่นค่ะ ไม่ทันใจเริ่มไปคุยเขี่ยเองละ เปิดเองเป็นด้วยนะ
ใช่ค่ะเนี่ยตัวเนี้ยเขาเปิดเขาเปิดแบบ
เปิดเองเป็นด้วย
เขาเคยมากินที่แบบเนี่ยนะที่ถ่ายเนี่ย
ต้องแอบไว้ก่อนค่ะ
ไม่เอาเดี๋ยวเราตู
<laughs> ค่ะสมาชิกรอคอย ต้องให้เจ้าภาพเข้ามาเปิดค่ะ ค่ะ นี่ สมาชิกรอคอยกัน ดู นะจีจี้น้อย จีจี้น้อย แอนจูจู เงี้ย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  จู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  อุ้ย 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 มีหมามาสอดแทรก มาเล่นบทหมา ก็จะเริ่มหมักหมูนะคะ เครื่องปรุง น้ำมันหอย อาจจะมีเสียงแทรกในฟิล์มหน่อยนะคะ มีเด็กงองแง <laughs> ฝาเขียวปรุงรส หมูหมักกับน้ำมันหอยกับฝาเขียว ได้กลิ่นขึ้นมาเลยค่ะ หอม เราจะบั้ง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 หน่อย ให้เนื้อนุ่ม แต่เราไม่ถึงกับฟักจนละเอียดนะคะ เราฟักเบาๆ ให้เนื้อนุ่มแล้วก็เคี้ยวง่าย มีเสียงในฟิล์มได้ยินไหมคะ สอดแทรกมา พี่ภูค่ะ มีพี่ภูเกเรค่ะ แล้วเราก็ เอาเครื่องที่เตรียมไว้ เตรียมจะเคล้า ก็เอาเครื่องไปเคล้าหมัก เคล้าให้เข้ากัน วันนี้วันพระค่ะ วันเข้าพรรษา ก็ นิมนต์ พระคุณเจ้า มารับสังฆทานที่บ้าน พร้อมกับบอกเขตพรรษาให้แม่ชี เพราะว่า ตอนนี้ โรคภัยไข้เจ็บ ก็เลยไม่ได้เข้าไปจำพรรษาในวัด ก็จำพรรษาใช้ ใช้เขตบ้านเป็น เขตพรรษา เตรียมมะนาวไว้ มะนาวนี่เราจะใช้บีบตอนเอาหมูลงจากเตา จะทำให้หมูนั้นหอมมากขึ้นอีก เอากระทะตั้งเตานะคะ แล้วก็ ใส่น้ำมันลงไป เปิดแก๊ส เราให้น้ำมัน ร้อนก่อนนะคะ แล้วเราน้ำมันร้อนดีแล้วก็ใส่หมูลงไป ปิดฝาเพื่อให้ระอุไวขึ้น แล้วก็ สุกเข้าถึงข้างใน แล้วก็พลิกกลับด้านเพื่อให้ ระอุโดยทั่วถึง ก็ปิดฝาอบไว้ก่อน ปิดฝาอบไว้ก่อนนะคะ ระหว่างนี้เราก็ เตรียมหั่นมะนาว ไว้เพิ่มอีก คั้นน้ำเอาไว้ ปิดฝาเอาไว้ หอมขึ้นมาแล้วค่ะ หอมกระเทียม หอมพริกไทย หอมผักชี รากผักชี นี่ค่ะน้ำมะนาวที่เราเตรียมไว้สำหรับจะ ใส่ ตอนเวลาหมูสุกนะคะ เราจะมี เทน้ำปลาใส่หน่อยแล้วก็เทน้ำมะนาวใส่ก็เป็นอันหอมขึ้นมา ต้องใช้ไฟอ่อนๆค่ะ ไม่อย่างนั้นข้างนอกมันจะไหม้และข้างในมันจะแร แมวสามัญประจำบ้าน คุณทวดเมียวค่ะ หาที่สงบสงบอยู่ละ นี่ค่ะ จิ้มลิ้ม สามสีนะจิ้มลิ้ม ดำเป็นลูกสาวของจิ้มลิ้มค่ะ แล้วจีจี้ก็เป็นลูกสาวของจิ้มลิ้มเหมือนกัน จิ้มลิ้มเป็นลูกสาวของคุณทวดค่ะ คุณยายเมียวเนี่ยแหละ ตระกูลนี้อยู่มาตั้งแต่ แม่ของเสือขาว พอสักพักเสือขาวสักสิบห้าสิบหกปีเขาก็หายไปจากบ้านเขาอาจจะโดนงูหลังบ้านกินไปก็ได้ ก็จะเหลือ จิ๋วขาวคือคุณทวดเมียวเนี่ยเป็นลูกของเสือขาวอีกที แล้วก็มา เป็นจิ้มลิ้มจิ้มลิ้มแล้วก็จะเป็นดำกับจีจี้ค่ะพี่น้องกัน หมูของเราต้องใช้ไฟอ่อนค่ะเพราะว่าหมูชิ้นหนามากเนี่ยข้างในอาจจะ rare ข้างนอกอาจจะเกรียมไปเลย well cooked well done ไปแล้วก็เราก็ทำ ใช้ไฟอ่อนๆก็แล้วกันเพราะว่า เราใส่บาตรเนี่ยเราควรจะทำของสุก พอดีเลย อ่าพอเราจะเอาลงจากเตาเราจะเทน้ำปลาใส่ลงไปนะคะแล้วก็เทน้ำมะนาวใส่ลงไป กลิ่นเนี่ยจะหอมทั้งหอมน้ำปลาขึ้นมาก่อนแล้วก็หอมมะนาวตามไปหอมมากค่ะ นี่ใช้ได้แล้วค่ะข้างนอก มีรอยเกรียมเล็กๆแล้วก็ข้างในสุกค่ะ เพราะเราใช้ไฟอ่อนมาก อบไว้อีกสักพัก แล้วเราก็ปิดแก๊ส นี่ค่ะ ภาพหมูที่ เราทอดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็รอให้เย็นสักพักหนึ่งแล้วเราก็ จะหั่นใส่ ถุงแล้วก็ใส่บาตร จากนั้นเราก็ เอาหมูมาหั่นนะคะ เป็นชิ้นพอดีคำสำหรับรับประทาน นุ่มค่ะจากที่เราฟักไว้เมื่อกี้ค่ะ นุ่ม เดี๋ยวนี้เขานิยมรับทานหมูติดมันสมัยแม่ชีเด็กๆจำได้ว่าหมูติดมันนี่ราคาถูกมากเลย หมูสามชั้นก็ถูกมากเลย หมูชิ้นเนื้อถึงจะแพงแต่เดี๋ยวนี้กลับกัน หมูสามชั้นแพง หมูติดมันก็แพง กลายเป็นที่นิยม ได้ยินเสียงตามสายนะคะ <laughs> พี่ภูเกเรแต่เช้าเลย แล้วเราก็ ใส่ถุงค่ะ หอมมากเลย บอกว่าข้าวมีน้ำเยอะไปหน่อย ข้าวใหม่ค่ะ ไม่ได้หอมนิ่ม มะลิใหม่ต้มดู แต่ว่าถ้าทิ้ง ของบ้าน มีสเก็ตเก็ต ค่ะ ก็เป็นอันว่า หมูทอด กระเทียมพริกไทย นะคะ แล้วก็ข้าวเตรียมพร้อมใส่บาตร หมูทอดกระเทียมพริกไทยพร้อมใส่บาตร